สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันอีกแล้วครับเมื่อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาตามแนวทาง เลขนิมิตของหลวงพี่ฝันแม่นหรือหลวงพี่โชคครับ ท่านก็ฝันแม่นมาตลอดครับ ถูกเกือบทุกงวดครับท่านผู้ชมครับก็มีบางครั้งที่แปลผิดเท่านั้นครับถ้าแปลว่าผิดถูกทุกงวดครับ ส่วนเมื่อนี้ หลวงพี่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดเพิ่นฝันว่าจังไดพี่น้องก็ตามพศมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันว่างวดนี้ มีแนวทางตัวใดจากหลวงพี่เพิ่นฝันว่าจังไดครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
ถือมาหลายงวดแล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นครับมันก็ ถูกแหน่หลุดแหน่ล่ะครับห่าเที่ยความฝันห่าเที่ยมันก็ ถ้าพูดถึงความฝันน่ะมันก็ ถ้าคนตีได้มันก็ได้
ส่วนมากถูกแม่นบ่ครับ
แม่นถูกส่วนมากถูก เพราะว่ามันก็ตั้งแต่ ได้ตั้งแต่90เพิ่นบอกอิหยังวะ งวดแรก มื้อแรกเพิ่นให้เลขเก้าตั้งแต่ย้อนหลังเลย
ครับครับ
มื้อแรกเพิ่นให้เลขเก้า
ทบทวน
แม่นครับแล้วก็มาให้เลขศูนย์ อีกสามงวดน่ะ อย่าเพิ่งเอาเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยได้มาแค่90ที่มันออกสามตัว903น่ะ
ครับ
คราวนี้พอออกอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นก็เลยตีได้ เพิ่นก็เลยซื้อ90แล้วก็อีกสามงวดอย่าเพิ่งเอาเพิ่นก็เลยเอาเลขสามใส่เพิ่นก็เลยได้สามตัว
โอ้โอ้ FC ผู้ที่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นฟังคลิปแม่นบ่ค่ะ
อยู่ทางนี้ แม่นเพราะออกอยู่กาฬสินธุ์เพราะว่าแต่ก่อนก็ให้เพิ่นตีเลขให้เพิ่นก็เลยตีให้ได้
ค่ะ
สองงวดนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยตีพลาดเพิ่นก็เลยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อคือตีพลาดจั่งซี้เพิ่นก็เลยบ่นั่นเลย <laughs> บัดนี้เพราะว่าเพิ่นก็ตีพลาดแล้ว
เพิ่นตีพลาดไปเพิ่นบ่เลยมาเลยบ่มาตีให้อีกบ่ครับหรือจั่งใด
ว่าก็ แม่นครับบัดก็ถือว่าเพิ่นตีได้สามงวดแล้ว
ครับ
บาดเพิ่นก็เลยได้มาตลอดพ้ออยู่กาฬสินธุ์ มีงวด ว่างหั้นนี่ล่ะที่ว่าเน้นข้าวโพดนะเน้น45ข้าวโพดเพราะว่าฝันเนาะฝันว่าเขาเจ้ามาเขียนใส่ลูกบอลให้45ว่าก็นำ45เลยแหล้วว่า
อืม
งวดที่ผ่านมาน่ะค่ะ
แม่นที่ผ่านมามันก็ออก6
65 ค่ะ
65 ออก65บัดนี้มาบอกโค้งสุดท้าย วันที่2วันที่2ตอนเช้าบอกก้าบอกว่าก้าบอกว่าเพิ่ม10ให้แหน่เด้อตัวเดียวก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยเพิ่ม10ให้ตัวเดียว
อืม
มาออกเพิ่นมาออกข้างหน้า109โอ้ <laughs> อีกตัวเดียวก็คือบ่ให้แหน่วะ แล้วโอ้บุญวาสนาก็สิหมดร่อยหรอลงแล้วบ่ก็เลยว่า
อืม อืม
ใกล้แล้วเดะใกล้ฮอดมื้อแล้วเดะปู่เอ้ยก็ให้มาบอกมานั่นแหน่สิได้พอสิได้ สร้างอิหยังช่วยพระอาจารย์ก่อนสึกวันที่22ก็เลยว่าจั่งซี้
อ๋อครับ
อืมหลวงพี่จะสึกวันที่22แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับวันที่22บัดนี้ มื้อคืนวานนี่ล่ะมื้อคืนวาน ก็เลยเว้าจั่งซี้แล้วเว้าบอกว่าอิหยังให้มาบอกเด้อสิได้มาสร้างช่วยพระอาจารย์อิหยังอิหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
ก็มีมา มีผู้เฒ่าใส่ชุดขาวแต่อ้วน แต่ก่อนเคยเห็นแต่คนจ่อยจ่อยสูงอ้วน จ่อยคนจ่อยแต่สูง
ค่ะ
ใส่ชุดขาว มาเจอผู้มีเพิ่น อ้วน เตี้ยใส่ชุดขาว
อืมแต่ว่าอ้วน
แม่นครับอ้วนบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาเบิ่งนี่มาเบิ่งอันนี้พ่อสิเฮ็ดอันหนึ่งให้เบิ่ง ก็เลยย่างไปเบิ่งกับเพิ่น ย่างไปเบิ่งกับเพิ่นเพิ่นบอกนั่งลงนั่งลงนั่งลงก็เลยนั่งลง เพิ่นก็เลยเฮ็ดมือนี่เฮ็ดมือให้จั่งซี้เฮ็ดมือให้รอบแรกเฮ็ดจั่งซี้
ครับ
รอบแรกเฮ็ดจั่งซี้ รอบแรกเฮ็ดจั่งซี้
อืม
บัดนี้ ก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้ รอบสอง
โอ้
บัดนี้ก็เลยมาจั่งซี้ รอบสาม
รอบสามเฮ็ดสามเทื่อพุ่นตัวน่ะ
แม่นเฮ็ดสามเที่ย ก็เลยว่าเอ้า ก็ว่าคิดในใจเอ้าก็คือบ่เฮ็ดให้ เป็นตัวเลขหรือเขียนให้เป็นตัวเลขคือจั่งงวดที่แล้วโลดก็เลยว่า อะ ได้แล้วได้แล้วเพิ่นก็บอกส่ำนี้เนาะ
เพิ่นว่า
ครับแม่น ไปแล้วเด้อเพิ่นก็ไปเลย
เป็น อืมเป็นผู้ชาย
แม่นเป็นผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ค่ะแต่ว่าอ้วน
อ้วนแต่อ้วน
อ้วนเตี้ย
แม่นครับใส่ชุดขาวแม่น
ใส่ชุดขาว เนาะค่ะเพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดเกาะค่ะ
ก็รอบแรกเพิ่นก็มาเฮ็ดจั่งซี้
เป็น53นี่เนาะคันแม่นเนาะได้จั่งใดหลวงพี่
บ่ 53กับ8
มันก็ แม่น
โอ้อาจสิเป็น8ก็ได้เนาะ
<laughs> เออ
ค่ะเอาอัน
บัดนี้ก็
เออ
นี้เราก็แปลตามนั้น
ครับ
เป็น 8 ก็ได้
ค่ะรอบสองเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็
รอบสองเฮ็ดจั่งซี้
เป็น5กับ0
เป็น5กับ0ถ้าจั่งซี้เนาะ
แล้วรอบสามเฮ็ดจั่งซี้
เอ้า อันนี้เป็น 1กับ0
1
แม่นครับ แต่เมื่อวานแอดการ์เพิ่นตีได้หกตัวพู้นเดะครับ
บ่
คิด <laughs> แอดการ์เพิ่นตีได้หกตัวพู้นเดะ
อ๋อ คันหกโตนี่เอา
อืมๆเอาเริ่มต้นก็ได้ตัวหลวงพี่
คันหกโตก็สิเป็น5 3แล้วก็อัน50แล้วก็ 10
หลวงพี่ แม่น
น่ะเป๊ะเลย
แม่นบ่ค่ะคันเฮาแปลเบิ่งตาม
<laughs> ครับ แม่น
คันเบิ่งแต่ที่แรก
มือ
แม่นครับแม่น
หลวงพี่เลาะนิมนต์เฮ็ดอีกดูครับ
เฮ็ดจั่งซี้
นี่เป็น53แล้วน้อยเนาะ
ครับ
บ่
นี่ก็
มันก็สิเบิ่งได้
พูดถึงว่า
53ครับ
53กับ 8
แล้วก็นี่
ค่ะ
50อันนี้ก็10
50นี่แล้ว
เพราะว่าแต่ว่าเนาะคัน
10
<coughs> อันนี้คันเพิ่นสิให้ตีเป็น5กับหรือ53หรือว่าเป็น8
แม่นครับ
แต่ว่า บาดสิเป็น5นี่เพิ่นคือบ่เอานี่ขึ้นติ
แม่นครับเพิ่นก็วางคู่กันแหมเพิ่
อืม
วาง
นก็วางคู่กันอยู่จั่งซี้
มัน ก็สิเป็น
เพิ่นบอกเอ้าคือสิมาให้จั่งซี้คือสิหลายโตแท้ถ้าว่าสิคิดแต่ผมคิดว่ามันเป็น 8 851
อืม
โอ้ นั่นหลวงพี่เราตีเป็น
อ๋อ
ครับ
851
851 บาดนี้ก้าก็เลยมาตี
แต่
มันแม่นบ่ว่ามันคิดดีๆมันได้หกตัวพู้นเดะหลวงพี่บอกก็เลยเอ้าลองไล่เบิ่งดูเพิ่นก็ว่า อันนี้ก็เป็น53เพิ่นว่า
อืม
แต่นี่เพิ่นก็บ่ขึ้นเนาะนี่ 50
อืม
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็10มันบอก
อ๋อ
53เอ้อ53แล้วก็05แล้วก็01เพิ่นว่ามันหกตัวพู้นเดะเพิ่นว่า
อืม
อ๋อแต่สำหรับอันหลวงพี่ว่าแปลเป็นตัวใดก่อนค่ะ
851ครับ
851
851 อันนี้หลวงพี่เป็นผู้แปล
ครับ แม่น 851
ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเป็นไป
แต่ว่า ก็งาม
<laughs> เลยว่าโอ๊ยมา
เพราะว่าอาจสิอัน
บอกงวดสุดท้ายก็ดีเด้อ
ที่กำไว้จั่งซี้มันอาจสิคือเพิ่นให้มันบ่มีค่าก็ได้
อ๋อ
ให้มันเป็นหาคือหลวงพี่ว่าเนาะค่ะ
ครับแม่น
อืม
อันนี้เราก็แปลได้หลายอย่างเนาะ
อยู่แม่น ครับแม่นอยู่ครับแปลได้หลายอย่าง
ก็เพราะว่ารอบแรกไปจั่งซี้ก็อาจสิเป็นแปดคือหลวงพี่ว่าบัดนี้กำไว้ก็สิเป็นห้าเนาะ
อืม
แม่นครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ก็สิเป็นหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันก็บ่มีค่าอยู่แล้ว
อืมตัวนี้ก็กำไว้คือเก่า
แม่นอยู่ครับ
จั่งซี้
อืมแม่นน่ะ
แต่ว่าคันเราสิแปลเป็นคือกล้าแปลก็ได้
ครับ
แม่นอีหลีแหละก็
คือกัน
อืม
แปลเป็น851คือหลวงพี่ว่าน่ะเพราะว่าอันนี้กำไว้มันคือเป็นศูนย์น่ะเป็นบ
แม่นอยู่ครับ อืม ไอ้ว่า
คือ่
ให้
ตัด
เพิ่นบ่เอานิ้วออกมาแล้วเพิ่น
มีค่า อืม
แม่นอยู่ครับ
ว่าคือเพิ่นบ่ให้มีอิหยังแล้วจั่งซี้
บ่ให้มีค่า
แต่ว่าคือเราสิแปลเป็นว่า53แล้วก็05 01คือกล้าว่าก็ได้
อืม 01 อืม
แต่ว่าแปลแบบนี้จะงามกว่านะ
เนาะ
เพราะว่าตอนเช้าไปบัดนี้ก็ ย่างไปบิณฑบาตกับพระอาจารย์ ไปเห็นไอ้ลอตเตอรี่เหี่ย ลอตเตอรี่เหี่ยสองใบแพ็กอยู่ในกระดาษ ก็เลยย่างไปเบิ่ง ก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่ง เลขท้ายสามตัวพระอาจารย์ถามหยัง815
โอ้
มันคือสิมาตรงกันแท้เพิ่นก็ว่าเบิ่ง พ.ศ. ดู พ.ศ. 200 205 2564 2 ปีพู้นเดะครับ
2564
ผมยังว่าเอ้ามันคือสิใหม่แท้
คือสิมาเหลืออยู่ปานนี้ติ
ก็เลยว่าจั่งซี้
อ๋อหลวงพี่ไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าบัดนี้ไปเห็นลอตเตอรี่อยู่ข้างทาง
แม่นครับ แม่นไปเห็นลอตเตอรี่ข้างทาง
บัดนี้เลขท้ายเลขหน้าจำได้บ่ค่ะเดี๋ยวจะ
บ่จำบ่ได้เลยเบิ่งแป๊บเดียวแหมเบิ่งแค่พ.ศ.
จำได้แต่เลข
แล้วก็เอาถิ้มจั่งซี้แหมแต่มันติดตาอยู่เดะ815นี่
อ๋อ เพราะว่าก็
เลขท้าย
ตรงกับเลข
815
ครับแม่นตรง
ฝัน
เพราะมันมาตรงกับตัวนี้
กับเลขฝัน แม่นครับ
เพราะว่าฝัน
เลยเอ้า คือสิฝันตรงกันแท้ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เมื่อวานก็ไปนำก้าอีกไปเห็นป้ายทะเบียนรถเอาอีกเอ้า เอ้าวะมั่นใจขึ้นแล้ววะก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs>
ก็มีความมั่นใจขึ้นตัวนี้เนาะค่ะ
แม่นครับก็เลยมั่นใจขึ้นเลยตัวนี้ล่ะว่า
หลวงพี่แปลตัวใดก่อนค่ะ
815ครับ
815
815
851เออ 851ครับ
8แล้วก็5แล้วก็ 1เนาะค่ะ ก็คือซับอยู่ในนี่ล่ะ
เอาตัวเดียวนี่รถเนาะหลวงพี่เนาะ 851นี่เนาะ
แม่นครับสับแม่นตัวเดียวเลย
แต่ตัวที่กล้าตีหรือหกที่ว่าหกตัวนั้น FC มักกะเอามาจับวินน้ำกันคือกาว่าแต่ว่าสิเขียนเอาแค่สามตัวน้ำหลวงพี่เนาะค่ะ
แม่นครับ แม่นครับก็ลองจับพิจารณาเบิ่ง แม่นครับ
มันจังคอยเบิ่งบ่คือจังบ่หลายตัว
ครับคือจั่งงวดที่แล้วล่ะให้ ไอ้45โยมเพิ่นก็ว่าอยู่45มันสิเป็นแต่ออกบ่อาจารย์คือเป็นแต่ออกยากแท้เพิ่นว่า
<laughs> อันนี้สิมีโค้งสุดท้ายเด้เนาะหลวงพี่เนาะ
ก็เลยว่าเอ้าลองเบิ่ง แม่นครับเป็นโค้งสุดท้าย งวดสุดท้ายเลยก็ได้
งวดสุดท้ายแล้วก็สิมีโค้งสุดท้ายอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่นครับ
อีกหาที่ฝันย้ำอีกเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
ก่อนใกล้เลขสิออกก็สิได้มา
อืม
ขอแนวทางจากหลวงพี่มาย้ำอีกเนาะ
อ๋อครับได้ครับได้ครับ
ก็บ่แน่แล้วเพิ่นอาจจะให้ได้สร้างก่อนที่หลวงพี่จะสึกคือหลวงพี่
ครับ
ก็ จมปากจมคอกับเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นอยู่ครับ
ว่าขอก่อนจะสึกให้ได้สร้างกับพระอาจารย์กับปู่เพิ่น
ครับ
กับภูมิกับวัดนี่เนาะค่ะ
แม่นครับก็อยากสร้างก่อนอยู่นั่นแหล้วเพราะว่าข้างในมันก็ ฝ้าอิหยังก็หลุดลงหมดแล้วพระประธานก็อยู่ข้างล่างฝ้ามันก็พังลงหั้นนะอยู่ข้างใน
ก็อยู่ที่โชคอยู่ที่ดวงของแต่ละคนสิแปลนำเนาะค่ะ
แม่นครับได้
ก็สิแปลคือกล้าว่ามันก็เป็นไปได้คือกัน
แม่นครับ
แต่ว่าเลขหกตัวนี่มันยาก
แม่นมันยากอีหลี
แต่สองตัวก็ให้มันได้ก่อนที่ส่วนมาก
ครับ
FC มันก็สิ มักสามตัวสองตัวเนาะค่ะ
แม่นอยู่ครับค่อยเข้าสอง